Han fyrer op.
เขามีซิงค์ล้างจานพ่อใหญ่ล้างล้างเสร็จแกก็ทำความสะอาดนะจ๊ะ
Dårlig arbejdstøj
ฝรั่งเขาจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะเขา
Sin håndvask her. Øhm, hvordan han øh, jamen, fyrer op på max og så lige grillbørsten henover.
คือว่าเขาเคารพกฎเคารพตัวเองเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเป็นบ้านเราเหรอว่าบอ อันนี้ก็เป็นโรงอาหารเด้อจ้ะ ทุกคนมีสิทธิ์มานั่งกินได้ตอนเช้า ถ้าไม่อยากกินในเต็นท์เนาะ ก็มากินมาแจมเอาอาหารมาแจมกินกัน ในนี้ค่ะ หรือไม่ใครมีงานวันเกิดอย่างเงี้ย ก็มาจัดที่นี่ได้โรงอาหาร แต่ส่วนมากก็จะกินในเต็นท์กัน ที่ล้างที่ล้างจาน ก็จะพาไปดูปะพยาราชยืนรอแล้ว
Jamen, fordelen med vores er, at de vejer ikke noget.
อันนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำครอบครัวนะคะ ใช้บัตรคีย์การ์ดเข้าไปเขาจะให้ทุกคนทุกครอบครัว สะอาดมากเลยสิบคนต่อครั้ง
Jeg tror, den er dårlig, den der. Det er derfor, de andre, de bruger den der.
น่าจะใช่ แต่ฟรีก็มีนะคะ ฟรีก็มีค่ะ มาไปนั่นนะทางนู้นก็จะเป็นห้องอาบน้ำห้องน้ำจ้ะ ฟรีจ้ะ
Ja.
จะเดินไปเต็นท์ของเรานะคะ
Ja, den ligger fast, den her.
ใหญ่มาก
Den kæmpe stor.
ประตูนี่ก็รถก็เข้าไม่ได้เนาะจ้ะ ถ้าไม่มีคีย์การ์ดเราก็มีคีย์การ์ดกันทุกคน เด็กๆก็ปั่นจักรยานเล่น พี่แบมก็ว่าสิเอาถ้วยชามไปไว้ พี่แบมก็สิใส่รองเท้าวิ่ง ไปออกกำลังกายไปย่างข้างล่างเด้อจ้ะ
Det kan du ikke sige nu. Det er midt i Tour de France racerløb.
เราก็อยู่ล็อกที่สี่สิบห้า
Racerløb, så du kan ikke sige det nu. Det er for
กว้างใหญ่มากเลยนะคะ สะอาดสะอ้าน พ่อใหญ่ลาดเป็นคนล้างถ้วยล้างเฮ็ดกับข้าวให้พี่บ๋อมแบ๋ม บาง บางวันเราก็ไปกินอาหาร ในร้านอาหารในเมืองกันจ้ะ เมื่อวานเรามาถึงเราก็ไปกินเยนเซ่นบูฟ ก็คือร้านสเต็ก พี่แบมก็กินซี่โครง พ่อใหญ่รัฐก็กินหมูสเต็ก หมดไปสามร้อยกว่าโคน วันนี้เราก็เลยกินผักต้ม อกไก่ทอด อกไก่ย่าง ประหยัด บางมื้อก็ประหยัด บางมื้อก็ไม่ประหยัด สวยมากเลยค่ะ เสียดายเนาะ เราไม่มีรถบ้านเหมือนคนอื่นเขา พี่แบบไม่มีใบขับขี่ค่ะ ถ้าจะมีก็ต้องไปเรียน ไปเรียนเสร็จปุ๊บ ก็ต้องซื้อรถ เอาเงินที่เอาเงินไสล่ะมาผ่อนบัดทีนี้ เงินเดือนบ่หลายเนาะ บ่ต้องมีมันดอกปีละเทื่อ บางปีก็ไปเที่ยวไทย บางปีบ่ บ่ได้ไปเที่ยวไทยก็มาเที่ยวจั่งซี้ล่ะจ้ะ บางปีก็นอนโรงแรม ช่วงหน้า winter พี่แบมก็มาเด้อจ้ะ หน้า หน้า winter ที่ไม่ใช่ Du bare går du bare går foran mig skat ถ้าบ่แม่นหน้า winter เอ้ย ถ้าบ่แม่นหน้า summer พี่แบมคิดฮอดถึงคิดถึงเมืองนี้พี่แบมก็มาเด้อจ้ะ มานอนโรงแรมเอา มาคืนวันเสาร์ เย็นวันอาทิตย์เราก็กลับ เพราะเราคิดถึงเมืองนี้ไม่รู้เป็นไรเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูสถานที่ต่างๆของเมืองนี้ วันนี้ก็มาเที่ยว นี่จ้ะเขาสิจัดให้เป็นล็อกๆ วันนี้ก็ไปเที่ยวสวนดอกไม้ เขาก็จะจัดให้เป็นล็อกๆ ใครล็อกมัน เขาก็ให้สถานที่กว้างอยู่เด้อจ้ะ ต่อครอบครัว เพื่อกางเต็นท์แล้วก็เพื่อรถ เพื่อรถจอดคันหนึ่งเนี่ย จะเป็นอย่างนี้จ้ะ ในลักษณะที่เป็นอย่างเงี้ย อันนี้เต็นท์น่าจะ น่าจะไว้ให้เช่านะจ๊ะ ยังไม่มีคนมาเช่า อาจจะมีคนจองไว้แล้ว เพราะว่าตอนโทรมาเขาบอกว่ามันเต็ม เนี่ยจ้ะ น่าจะเป็นอย่างเงี้ย เต็นท์ที่เขาให้เช่านะจ๊ะ เจ้าของ เจ้าของไอ้พื้นที่เจ้าของโรงแรมเนี่ย เขามีให้เต็นท์ให้เช่านะจ๊ะ คือว่าเขากางไว้ให้เราเรียบร้อย แค่เราจ่ายเงินเราก็มา เนี่ย มีที่จอดรถให้ สะดวกสบาย ไฟก็มีต่อให้ทุกหลังคา แต่ว่ามันจะลำบากหน่อยห้องน้ำ แต่ถ้าใครมีรถบ้านอย่างเงี้ย ก็ห้องน้ำในรถนะจ๊ะเนาะ เอาข่อยจำ ข่อยจำล็อกข่อยบ่ได้เด้อบัดนี้ค่ะแต่ทาย น่าจะล็อกนี้ นี่แหละจ้ะ เดินไปข้างล่างก็จะเป็น reception นะจ๊ะ บ้านหลัง บ้านหลังสีแดงๆ ก็มีห้องให้เช่านะจ๊ะ สองปีที่แล้วพี่แบบมาก็ไปมานอนห้อง ไม่ได้กางเต็นท์นะจ๊ะ เนี่ย เขาก็นั่งกินไวน์กัน แต่ม่วนป่ะจ้ะ ส่วนมากไม่ใช่คนที่นี่นะ ไม่ใช่คนเดนมาร์กนะ จะมาเที่ยวอย่างนี้กัน ส่วนมากก็จะเป็นคนที่ อย่าง อย่างบ้านหลังนี้เขาก็อยู่ อยู่เยอรมันกันค่ะ อันเนี้ยแอร์นั่นน่ะ อันเนี้ย รถบ้านคันนี้มี air condition นะจ๊ะในรถบ้าน ถ้าเป็นรถใหม่ก็จะมีแอร์นะจ๊ะเนี่ยเห็นบ่ พี่แบมรู้จ้ะ เพราะพี่แบมเคยไปดู น่าจะเป็นคนเดนมาร์กเนาะ เพราะว่า number รถ เอ้ย ทะเบียนรถเป็นของเดนมาร์ก แต่เต็นท์เนี่ยของคน เยอรมันจ้ะ เพราะเขาพูดภาษาเยอรมัน เนี่ยจ้ะ เขาบอยู่ เขาบอกไปกินอาหารตอนเย็น สงสัยจะไปกินอาหารที่ ที่ร้านอาหารเนาะ โอ้ย หมาเนาะ หมาก็น่ารักนะ และเต็นท์พี่แบมจ้ะ มาถึงแล้ว เดี๋ยวจะพาลงไปดูข้างล่างเนาะกะน่าจะเนาะ แต่วันนี้คงไม่พาไปเดินหรอก เบิ่งดูฟังผล ซูมได้นะคะ ซูมไกลได้ เนี่ยจ้ะ เบิ่งดู กล้องพี่แบมซูมไกลได้เด้อจ้ะ นี่แหละจ้าทุกคนจ๋าแคมปิ้งของเรา บรรยากาศแคมปิ้ง หมาก็มองนะจ๊ะ สวยจนหมามองเห็นไหม พี่แบมจะบอกแล้วว่าพี่แบมงาม งามจนหมาเมื่อย อีกจังหน่อยเขาก็สิเห่า เว้าเล่นเด้อจ้า พญาราชเฮ็ดหยัง ต้มกาแฟ อีกจังหน่อยพี่แบมก็สิต้มเส้นเด้อกินรอบดึก อาจจะไม่กินก็ได้ เพราะว่าจะใส่รองเท้าไปเดินออกกำลังกายแล้วจ้ะ เอา ปิดบ้านละบ่เฒ่า จ๊ะเอ๋ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ